ปิดฉากทริปน้ำไม่อาบ ตำรวจขยายผลยึดยาบ้า 15.6 ล้านเม็ด เผยเบื้องหลังเครือข่ายค้ายาเสพติดระดับชาติ ตำรวจแห่งชาติได้ปฏิบัติการสำคัญในการปิดฉากเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ ที่ใช้ชื่อว่าทริปน้ำไม่อาบ ซึ่งเริ่มต้นจากการตรวจสอบกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ที่จัดกิจกรรมในลักษณะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในหลายพื้นที่ โดยอ้างว่าเป็นการรวมตัวเพื่อการเดินทางและพบปะสังสรรค์ แต่จากการสืบสวนลึกลงไป เจ้าหน้าที่พบว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นการใช้บังหน้า เพื่อปฏิบัติการซื้อขายยาเสพติดอย่างเป็นระบบ ปฏิบัติการในครั้งนี้นำโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบ.ตำรวจ ซึ่งได้รับคำสั่งตรงจากรัฐบาลให้เร่งรัดการปราบปรามเครือข่ายยาเสพติด ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม โดยเฉพาะในกรณีที่มีการใช้กิจกรรมที่ดูเหมือนไม่มีพิษสง เช่นการขับขี่รถจักรยานยนต์ หรือการจัดทริปเพื่อการพักผ่อน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ ต้นตอของการจับกุมครั้งนี้เกิดจากการติดตามพฤติกรรม ของกลุ่มผู้ขับขี่จักรยานยนต์ที่จัดกิจกรรมในลักษณะเดิมต่อเนื่องมาหลายปี และมักสร้างความเดือดร้อนต่อผู้ใช้ถนนและชุมชนในพื้นที่ต่างๆ จนมีประชาชนร้องเรียนและแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอด การสืบสวนเผยว่า แกนนำของกลุ่มนี้คือนายเมธาหรือที่รู้จักในชื่อเมลายรัชดา เจ้าของเพจชื่อดังในสื่อออนไลน์ ที่มีบทบาทสำคัญในการเชิญชวนผู้คนให้เข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่า นายเมธาและผู้ร่วมกระบวนการได้ใช้การจัดทริปขับขี่รถจักรยานยนต์ เป็นโอกาสในการพบปะและประสานงานเกี่ยวกับการซื้อขายยาเสพติด ซึ่งมีนายทุนใหญ่ระดับสั่งการเข้าร่วมในกิจกรรมเหล่านี้ด้วย โดยเฉพาะทริปล่าสุดที่ใช้ชื่อว่าน้ำไม่อาบ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเพียงการรวมตัวกันของกลุ่มนักขับขี่ แต่แท้จริงแล้วเป็นเวทีสำหรับการวางแผนและเจรจาเกี่ยวกับยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วางแผนปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหาร โดยสามารถติดตามและจับกุมตัวผู้ต้องหาคนสำคัญ ได้ในวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ในเวลาประมาณ 3 นาฬิกา พร้อมของกลางยาบ้าจำนวนมหาศาลถึง 15 ล้าน 6 แสนเม็ด บรรจุอยู่ในถุงกระสอบ 78 กระสอบ การจับกุมครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จครั้งใหญ่ ของการปราบปรามยาเสพติดในรอบปี คำให้การของผู้ต้องหายืนยันว่า จุดเริ่มต้นที่พวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด คือการถูกชักชวนผ่านทางกิจกรรมการพนัน และการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในสนามแข่ง โดยขยายตัวไปสู่การรวมกลุ่มในลักษณะการออกทริป ซึ่งเปิดโอกาสให้บุคคลระดับสั่งการเข้ามามีบทบาท และใช้กิจกรรมนี้เป็นที่สำหรับเจรจาและทำธุรกิจผิดกฎหมาย ผู้ต้องหายังระบุว่าทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรม จะมีการประสานงานอย่างเป็นระบบระหว่างเครือข่ายผู้ซื้อและผู้ขายยาเสพติด ด้านพลตำรวจโทสำราญโนนมากล่าวเพิ่มเติมว่า เครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกับขบวนการข้ามชาติ และมีนายทุนระดับสูงอยู่เบื้องหลัง การจับกุมในครั้งนี้จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการขยายผล ไปสู่การปราบปรามเครือข่ายใหญ่ที่ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ นอกจากนี้ยังมีแผนดำเนินการตรวจสอบบัญชี และทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหา เพื่อยึดอายัดทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมาย ในขณะที่การจับกุมครั้งนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนและหลายฝ่าย แต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มผู้สนับสนุน และผู้ติดตามของเพจเมลายรัชดาที่ออกมาปกป้องนายเมธา โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่า ตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และยืนยันว่าข่าวที่ออกมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับตนและครอบครัว พร้อมทั้งเตือนว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหาย อย่างไรก็ตาม พลตำรวจเอกกิตติพันเพชรยืนยันว่า การดำเนินคดีในครั้งนี้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม และเน้นย้ำว่าคดีนี้จะต้องถูกสอบสวน และดำเนินการอย่างโปร่งใส เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน อีกทั้งยังย้ำว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย โดยเฉพาะกลุ่มที่มีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อน และเป็นภัยต่อสังคมอย่างเครือข่ายทริปน้ำไม่อาบ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งขยายผลการสอบสวน และติดตามเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อปิดช่องโหว่ในการลำเลียงยาเสพติด รวมถึงร่วมมือกับหน่วยงานในต่างประเทศ ในการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติที่เชื่อมโยงกับกรณีนี้ นอกจากนี้ประชาชนยังสามารถแจ้งเบาะแสที่เกี่ยวข้องได้ที่สายด่วนตำรวจ 191 หรือ 1599 ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยและปราศจากยาเสพติด